มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ ของมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้าน ไฟแดงก็คือพุทโธนะครับจิตอาสาบางแก้วน้ำเงินอนันตชัยรถสวยจ่าเชษ ในพิกัดน้ำหนักก็เหมือนเดิมหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ
ดูว่าทางด้านของพุทโธเนี่ยรูปร่างจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยทางภาคใต้ด้วยกันแล้วนี่อนันตชัยเล็กดูจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยเหมือนกัน
เอาฝ่ายแดงพุทโธน้ำเงินอนันตชัยเตะยัดมาเข้าใกล้ไปเอ้าขวาพุทโธเตะ มาคนละดอกนะครับซ้ายกับขวานี่จะต้องชิงกันขยับมาดูโอ้โหแววตาของอนันตชัย พุทโธยัดไปแข้งขวาไปอีกทีนึง
คู่นี้สู้กันเร้าใจเลยครับในช่วงต้นยกสามล็อกมาล็อกคีมล็อกเหนียวประเภทตุ๊กแกเรียกพี่นะครับพุทโธเอาตี มาใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการชุมพลดึงมามากลางเวทีสู้กันต่อลุย
เรียกว่าแข้งขวาของพุทโธเนี่ยทำได้ดีนะครับสวยๆแล้วก็หมายก้านคอหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังติดการ์ดทางด้านของอนันตชัยเล็กเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มปล้ำได้นี่ครับอาชีพครับอาชีพของอนันตชัยเล็กเริ่มจะทำงานแล้วโอ้แต่วันนี้มาเจอกับพุทโธซึ่งก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับพยายามจะไล่แขนแทงสู้ไม่ยอมง่ายๆครับ
ของของพุทโธคีบคีบกำกันชุมพลแกะแยก
โอ้โหสูสีจริงๆครับ นี่แหละครับทีมงานเพชรยินดีเน้นแล้วเน้นอีกครับกว่าจะได้มวยรอบนี้ต้องหาเน้นๆเอาล็อกตีอ้าวหิ้วปีกล็อกได้ตีได้ไหมแหมมันมันมันใกล้เชือกไปหน่อยมันใกล้เชือกไปหน่อยมากลางเวทีครับ
สมราคาจริงๆนะครับคู่นี้เขาบอกว่าสุดยอดมวยของรุ่นเล็กของภาคใต้ด้วยกันแต่ว่าโคจรมาชกกันในมวยรอบนี้นะครับแล้วก็ทั้งคู่นี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับจนถึงขณะนี้ดวลเข่าแลกกันอย่างสนุกตื่นเต้นจริงๆ
นี่นะครับนอกกันในอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นี่เรียบร้อย
เรียกว่าโต้กันตลอดนะครับคุณคืนอะไรมาผมไปอย่างนั้นเลยทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดเอาเลยครับตอนนี้วงในจับกันกระตุกเหลี่ยมตีใครจะได้เปรียบเสียเปรียบโอ้โหแต่ว่าดอกสุดท้ายนี่ทางด้านของอนันตชัยดูว่าจะทำได้ดีครับ
มาหาเรื่องอย่างเดียวนะครับทางอนันตชัยเอาพุทโธ ยาวๆยาวๆขวาไปอนันตชัยเข้าใกล้พุทโธมา อนันตชัยเอาเสียบไป มาเด็กๆอย่างนี้ต่อยกันเหนื่อยง่ายหายเร็วปล้ำไปเอาเสียบไปอีกโอ้ยพุทโธโอ้เดี๋ยวอนันตชัยเดี๋ยวพุทโธ
โอ้โหอร่อยจริงๆครับอาวุธบนเวทีอร่อยเหมือนลูกชิ้นยืนกินเลยครับที่บุรีรัมย์ยัดมามามาของมาตีได้ไหมตีได้ไหมตี
โอ้โห
โอ้โหสุดๆเลยครับคู่นี้
ในขณะที่อนันตชัยเล็กพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าแต่ว่าตอนนี้ดูว่าจะทำอะไรได้ไม่ถนัดแล้วนะครับเพราะโดนทางด้านของพุทโธนี่ไล่แขนโอ้แต่มาได้หักเหลี่ยมล้มล้มลงไปครับ
อ่ะส่งส่งเข้ามุมเลยนะครับเวลายังเหลือนะครับนาทีครึ่งครับอนันตชัยเล็กยังไม่ท้อสายมาโดนสวนหมัดวงในตีตี อ้าวล็อกล็อกบิดมาบิดมาหมุนมาอ่ามันมันใกล้เชือกไปหน่อยกรรมการชุมพลบอกดึงดึงมากลางเวทีเลยครับ
เอาเดินอีกอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ อนันตชัยอย่าหยุดนะ หลุดอย่างหลุดอย่างนี้ไม่ดีมาเสียขบวนเลยนะครับ ที่ ลานกีฬานะครับอบจบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ กรรมการชุมพลดูจากกรรมการทั้งสามมุม แล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงนะครับเพชรพุทโธนะครับจิตอาสาบางแก้ว